สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้อยู่ที่งานวัดปทุมวันครับ พามาชม อู่พรกินรี นี่ครับ ท่อปล่อยข้าว พรกินรีการช่าง โอ้ ใช้เครื่องยนต์ ทำสีแบบสวยมากเลย สีสดมาก JO8C ครับ โอ้โห ช่วงล่างสแตนเลสนะ โอ้ สายพานเส้นใหญ่เลย 5 เส้น โอ้โห งานของเขานี่ถือว่า สวยครับ เดี๋ยวให้ชมช่วงล่าง ถังอุ้มของเขานี่เป็นสี่เหลี่ยมเลย ไปดูช่วงล่างเขาหน่อย โอ้โห ก้อนใหญ่มากเลยครับ ช่วงล่างครับ roller ครับ ช่วงล่างก็ 11 ลูกครับ เขาเข้าใจทำนะ ตรงนี้มันจะเป็นองศาลงไม่ให้ดินค้างนะ นี่ครับ ด้านในจะต่ำ ตรงนี้จะสูง โอ้ แจ๋วเลยครับแบบนี้ โอ้โห ดูครับ เลสทั้งคันเลยก็ว่าได้ครับคันนี้ จะมีเหล็กเฉพาะใบแท็กกับโซ่เท่านั้นเองครับ roller ล้อนำแค่นั้นเอง โอ้โห สุดจริงๆ สายหม้อออยดู นี่นะ พัดลมเป่า โอ้ ไม่ธรรมดา โฉมใหม่นะตัวนี้ดูครับ บัลลังก์นั่งนี่โอ้โห สุดยอด เอามาให้ FC ของพรกินรีได้ชมครับ นี่ครับช่วงล่างเขา โอ้ยสูงมาก สแตนเลส ใช้กระบอกยกปาก1ตัวครับ ก็เอามารีวิวให้ชมครับ สุดครับสุดอีกหนึ่งอู่ สวยหล่อแปลกตา ยังไงครับ FC นี่ ท่อปล่อยข้าวนี่ใหญ่มาก ดูครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ